นี่คือ custom mouse ที่สร้างด้วย 3D Print อยากรู้ไหมครับว่าสร้างยังไง ถ้าอยากรู้ตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมสันจากช่อง DIY of Things นะครับสำหรับวันนี้เอา custom mouse ตัวนี้มาให้ดูกันนะครับ ก็สำหรับ custom mouse ตัวนี้นะครับ ที่เรียกว่า custom mouse เนี่ย มันหมายความว่าเราสามารถที่จะปรับปรุงแก้ตัว body อะไรต่างๆ ได้ อย่างที่เห็นตัวนี้ body เป็นสีแดง สมมุติว่าเพื่อนๆอยากได้สีขาว สีส้ม สีเหลืองนะครับ เราสามารถใช้ 3D Printer เครื่องพิมพ์สามมิตินะครับปริ้นออกมาได้นะครับ เราสามารถทำให้มันเป็นสีในสไตล์ที่เราชอบได้ รวมถึงนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะแก้ไขแบบ ทรีดี ได้นะครับ อย่างการจับถือเนี้ยที่มันอาจจะไม่ค่อยถนัดเรานะครับ เราก็สามารถปรับแต่งให้มันแบนลงนะครับ นูนขึ้นให้มันพอดีกับมือเราได้อีกนะครับ อันนี้แหละคือนิยามของ Custom Mouse ที่ผมมาเล่าให้ฟังในวันนี้สำหรับการสร้างเมาส์ตัวนี้นะครับ เราจะต้องมีเจ้าชุดนี้ก่อนครับ นี่ Bambulab Wireless Mouse Component Kit ศูนย์ศูนย์สอง ก่อนนะครับ ซึ่งในนี้มันก็จะมีในส่วนของอวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นวงจรเมาส์นะครับ มีตัว ยู เอส บี receiver นะครับ เพราะตัวนี้เป็น wireless mouse ด้วยนะครับ รวมถึงจะเป็นพวกพวกขา pad ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของเลนส์อะไรต่างๆที่เราไม่สามารถปริ้นด้วย 3D Print ได้นะครับ ก็จะอยู่ในชุด kit นี้ ต่อมานะครับ เราก็จะไปโหลดแบบตัว Body Mouse ตัวนี้นะครับ ในเว็บไซต์ makerworld ดอท คอม นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รวมไฟล์ 3D Print นะครับ เหมือนกับ Apple Store นะครับ อันนั้นรวมแอปใช่ไหมของ iPhone iPad แต่ในเนี้ยเป็นเป็น MakerWorld นะครับ ก็จะรวมไฟล์ที่เราสามารถไปโหลดมาปริ้นได้ด้วยเครื่องปริ้น ทรี ดี นะครับ ซึ่งเจ้าไฟล์ของเมาส์ตัวนี้ก็อยู่ในนี้เนี่ยแหละ เราก็ไปโหลดมานะครับ จากนั้นเราก็มาทำการสไลด์แล้วก็สั่งพิมพ์ไปที่เครื่องปริ้นของเรา ในส่วนนี้ก็เป็นจินตนาการของเราว่าเราอยากได้สีอะไรนะครับ เราอยากได้แบบไหน เราก็สามารถที่จะ custom ใช้เลือกใช้เส้นพลาสติกที่เป็นสีที่เราต้องการได้นะครับ รวมถึงถ้าอยากจะสลับสีนะครับ ตัว 3D Print ที่เป็น Bambulab เนี่ย มันก็สลับสีได้นะครับ เราก็สามารถที่จะออกแบบได้นะครับ ว่าอยากให้มันสลับไง แต่ในนี้ผมปริ้นแบบนี้ออกมานะครับ ก็อยากได้เมาส์สีแดงนะครับ ก็เลยปริ้นสีแดงออกมา ต่อมานะครับ หลังจากที่เราพิมพ์ตัว body ออกมาเสร็จแล้ว เราก็มาสู่ขั้นตอนประกอบกัน ซึ่งการประกอบไม่ยากนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็มีประแจ L นะครับ เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ที่เราจะใช้ขันสกรูนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีทริคนิดนึงนะครับ ว่าเวลาที่เราจะประกอบให้มันค่อนข้างง่ายนะครับ ผมแนะนำว่าในจุดที่ขันสกรูเนี่ยให้เรายังไม่ต้องประกอบตัว body ลงไปนะครับ ให้เราขันสกรูลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ขันออกมานะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวช่องที่เราจะต้องขันสกรูลงไปเนี่ยมันขันได้ง่ายนะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เวลาเราขันมันจะค่อนข้างขันยากนะครับ ตรงนี้เราก็ขันลงไปก่อนนะครับ เป็นการตาบเกลียวไปในตัวนะครับ หลังจากประกอบเมาส์ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำมาทดลองใช้กันนะครับ ซึ่งตัวเมาส์ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ถ่าน สอง เอ นะครับ หนึ่งก้อนในการ จ่ายไฟให้กับเขานะ จะใช้เป็นถ่าน alkaline หรือถ่านชาร์จก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะมีตัว ยู เอส บี นะครับ เป็น receiver ที่ต้องเสียบกับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตัวเมาส์เนี่ยมันก็จะเป็นเมาส์แบบ สอง ปุ่มคลิกนะครับ เป็นคลิกเงียบนะครับ แล้วก็มี scroll เมาส์ข้างบนคลิกได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มหลัง scroll เมาส์เนี่ยเป็นปุ่มปรับ ดี พี ไอ นะครับ ก็สามารถใช้ปรับได้ ตัวเมาส์เนี่ยยังเป็นเมาส์ที่เป็นใช้เลเซอร์สีแดงอยู่นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะมีปัญหาบ้างบนพื้นผิวสีดำนะครับ ก็หลังจากที่ลองทดลองใช้ดูนะครับ มันก็ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ได้ติดขัดอะไร การจับถือก็ ก็ถนัดมือดี รวมถึงผมว่ามันเป็นเมาส์ที่ คุณจะไม่เคยเห็น บ่อยนักนะครับ เพราะว่าคนที่ใช้เมาส์แบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เล่น 3D Printer นะครับ เพราะว่ามี 3D Printer อยู่ก็เลยอยากได้เมาส์แบบนี้มามาไว้ใช้ รวมถึงมาไว้วางไว้บนโต๊ะด้วย มันก็ดูเท่มากนะครับ ที่ ที่เป็นเมาส์ที่ไม่เหมือนใครนะครับ ผมคิดว่าในอนาคตเมาส์แบบนี้น่าจะมีมาอีกหลายรุ่น รวมถึงอย่างพวกแบรนด์ดังๆนะครับ ก็น่าจะมี ทำบ้างแหละนะครับ ในอนาคตอันใกล้นะครับ ผมคิดว่ามีแน่ๆ สุดท้ายนี้นะครับ ใครอยากได้เจ้า เมาส์ custom mouse ตัวนี้นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ก็ทาง DIY of Things มีจำหน่ายนะครับ ตัวเมาส์ตัวนี้ด้วย หรือถ้าใครมีช่องทางสั่งซื้ออื่นๆก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ หรือถ้าใครเล่น 3D Print อยู่แล้วก็มีฝีมือทางด้านออกแบบนะครับ สามารถเขียนแบบนะครับ แล้วก็เอาไปแจกใน Maker World นะครับ เก็บ coin แล้วเราสามารถแลกเมาส์ตัวนี้ฟรีๆได้ หนึ่ง ตัว ส่วนใครถ้าต้องการที่จะ print body ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีเครื่องปริ้นนะครับ ก็ ปรึกษาทางแอดมินได้นะครับ เดี๋ยว ช่วยกันนะครับปริ้นให้ หรือถ้าเพื่อนๆนะครับ มีเครื่องปริ้นก็ไปโหลดแบบมาปริ้นได้เลยนะครับ โอเค สุดท้ายวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ นี่ก็เป็นคลิปเปิดของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คลิปแรกเลย ตั้งใจจะทำให้ต่อเนื่องนะครับ หวังว่าจะได้เจอกันอีกในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ